ครับ ถ้าเจอปัญหาแบบนี้จะทำยังไงดี Line คนโทรมาแต่มันไม่เด้งเนี่ย จะแก้ไขยังไง สำหรับผู้ใช้ Huawei นะครับ ก็แนะนำให้ทำตามนี้นะครับ คุณไปที่คำว่าการตั้งค่าเนาะ ไปที่คำว่าแอป พอหลังจากที่คุณเข้าไปคำว่าแอป คุณก็กดแอปอีกครั้งหนึ่ง กดที่จุด 3 จุดด้านบนครับ ไปที่การเข้าถึงพิเศษครับ ต่อเนื่องเลย ไปที่การเพิ่มประสิทธิภาพแบตเตอรี่ รอสักครู่ครับ กดที่แอปทั้งหมดนะครับ แล้วก็พิมพ์ Line นะฮะ อนุญาตในที่นี้ที่เขาหมายถึงเนี่ย คือเพิ่มให้ประสิทธิภาพแบตนานขึ้น ฉะนั้นคุณต้องเลือกว่าไม่อนุญาต เพราะว่าการเพิ่มประสิทธิภาพแบตมันจะไปลดทอนฟังก์ชันการแจ้งเตือนหรือฟังก์ชันต่างๆ ที่อาจจะกระทบต่อเราที่แอปพวกนี้มันต้องเป็นแอปที่ปัจจุบันทันด่วน เวลาคนทักมาเราต้องเห็น ก็ลองดูนะครับ ถ้าได้ไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ